สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ที่เขาหน่ออำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เขาหน่อนะคะ
เขาหน่อเขาแก้ว ตั้งอยู่ริมทางหลวงสายพหลโยธิน ช่วงนครสวรรค์ถึงกำแพงเพชร ห่างจากถนนใหญ่เข้าไป สอง กิโลเมตร ในท้องที่ตำบลบ้านแดน อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ติดกับพื้นที่ของตำบลสลกบาตร อำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร ห่างจากสลกบาตร สิบ กิโลเมตร ระยะทางจากตัวจังหวัดประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร และจากที่ว่าการอำเภอบรรพตพิสัย สิบแปด กิโลเมตร